สวัสดีครับอ่าวันนี้อากาศดีครับผมวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด ครับ วันนี้มีโอกาสได้ผ่านเส้นทางหลวง หนึ่งศูนย์แปด ครับ เส้นที่จะไปแม่เสลียงนะครับ ก็เลยได้แวะ ในนี่ครับ สวนสนบ่อแก้วครับอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ครับผม อ่าบรรยากาศหลังฝนตกใหม่ๆครับ อากาศกำลังดีครับ เย็นสดชื่นสบายนะครับ นี่ครับบรรยากาศ สวนสนบ่อแก้วครับฮอดเชียงใหม่ครับ บรรยากาศหลังฝนตกใหม่ๆครับ วันนี้ สิบแปด พฤศจิกาสองห้าหกแปด ครับผม ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยนะครับ สวนสนบ่อแก้วครับ จุดเช็คอิน ของอำเภอฮอดเชียงใหม่ครับ นี่ครับอากาศร่มรื่นเย็นสบายครับ นี่ครับ ข้างทางครับ ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปด ครับ ที่จะไปแม่เสลียงครับ ก็จะผ่านสวนสนบ่อแก้วอำเภอฮอดของเชียงใหม่นี่ครับ อ่า เป็นจุดแวะ ถ่ายรูปเช็คอินครับผม นี่ครับบรรยากาศเหมือนอยู่เมืองนอกเลยครับ นี่ มีนักท่องเที่ยวนะครับ แวะถ่ายรูปเช็คอินครับผม บรรยากาศที่มีฝนปรอยๆฝนโปรยทั้งวันครับ ในช่วง กลางเดือนพฤศจิกาครับ ฝนก็ยังมีอยู่ครับ ทำให้บรรยากาศ เย็นมากเป็นปกติครับ อากาศก็กำลังดีครับ สวนสนบ่อแก้วอำเภอฮอดครับผม จังหวัดเชียงใหม่ อ่า ใครที่เคยมาเชียงใหม่ครับ ที่ยังไม่เคยมาเชียงใหม่สายใต้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินแถมจุดครับ ของอำเภอฮอดเชียงใหม่ครับ ทางหลวง หนึ่งศูนย์แปด ครับ เส้นที่จะไปแม่เสลียงนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาแวะถ่ายรูปเช็คอินกันครับ อืม บรรยากาศเหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะครับ โอ้ แต่ละต้นนี่คือสูงใหญ่มากครับ นี่ อันนี้ก็เป็น นี่ครับ ต้นกล้าใหม่เลยครับ กำลังปลูกใหม่ครับ อ่า กับช่วงที่ฝนกำลังพรำนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนครับ สองห้าหกแปด ครับ อ่า มีโอกาสได้ผ่านมาครับ สวนสนบ่อแก้วฮอดเชียงใหม่ครับ นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นดี สดชื่นเย็นสบาย อ่า มาดูบรรยากาศนะครับ โดยทั่วๆไปของสวนสนบ่อแก้วครับ เดี๋ยวสักประมาณนะ ถ้าฝนหมดจริงๆครับ อ่า ช่วงเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวครับ ธันวามกรานี่ อ่า นักท่องเที่ยวก็คงจะเยอะกว่านี้ครับ นี่ ตอนแรกก็นึกว่าฝนจะหมดแล้วนะครับ ยังมาอีกชุด อ่า ปีนี้ครับ ฤดูกาลเปลี่ยนไปมากครับ กลางเดือนพฤศจิกายนครับ จะปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ยังมีฝนอยู่ อ่า อากาศค่อนข้างแปรปรวน อืม อ่ะ โอเคนะครับ ขอถ่ายให้ดูเป็นบรรยากาศนะครับ ล่าสุดของสวนสนบ่อแก้วนะครับ ขอบขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม สวัสดีครับ